สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิจัดงานประกาศผลรางวัลรอบชิงชนะเลิศคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น แปด ณ ชั้น สี่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ งามวงศ์วาน จังหวัดนนทบุรี โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและมูลนิธิปัญญาวุฒิได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน และเล็งเห็นปัญหาการพนันในกลุ่มวัยรุ่น จึงได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น แปด เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ รณรงค์ให้เยาวชนไทยคิดดีทำดี ทั้งกาย วาจาใจธำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ภายใต้สโลแกน พัฒนาเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน สร้างคนคุณภาพสู่โลกอนาคต ให้เยาวชนเป็นบุคคลคุณภาพของสังคมไทยต่อไป ภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์ พลวิชัย กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นประธานในพิธีและมอบโล่เกียรติคุณ
ครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดนะครับในนามของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราต้องบอกว่าเรามีความดีใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม ข้อแรกก่อนโครงการคิดใสไทยแลนด์ตลอดซีซั่นทุกซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเน้นในเรื่องของการส่งเสริมเยาวชนไทยให้ หล่อหลอมและเข้าใจสิ่งดีๆร่วมกันโดยเฉพาะยิ่งการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นถึงความสำคัญของปัญหาของประเทศไทยในตอนนี้คือว่าปัญหาที่เยาวชนไทยนั้น เข้าสู่วงจรการพนันเร็วขึ้นและเข้าสู่วงจรการพนันมากขึ้นจากการสำรวจของสถาบันการศึกษาสำนักวิจัยต่างๆเนี่ยเราพบว่าปัญหาการพนันนั้นเป็นปัญหาที่กัดกร่อนอนาคตของเยาวชนไทยอย่างง่ายถ้าสมมติว่าเยาวชนไทยนั้นติดการพนันนะครับและถลำลึกเข้าไปเนี่ยเขาจะเสียอนาคตทางการเรียนดังนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นจึงเน้นในเรื่องของการส่งเสริมและ ทำการประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนไทยนั้นเข้าใจถึงโทษนะครับของการพนันและให้เยาวชนไทยนั้นห่างไกลการพนันและโครงการคิดใสไทยแลนด์นั้นได้เดินทางไปประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนี้ทั่วประเทศไทยมีเด็กนักเรียนเยาวชนคนไทยประมาณหมื่นกว่าคนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารถึงโทษภัยของการพนันและแน่นอนครับว่าเราก็มีการคัดสรรนะครับยี่สิบห้าเยาวชนไทยทั่วประเทศที่เข้ามาเป็น ทูตหรือว่าเป็นสื่อกลางสำคัญในการที่จะไปสื่อสารเรื่องของเยาวชนไทยห่างไกลการพนันนั้นในโครงการคิดใสไทยแลนด์เพราะนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลภูมิใจนะครับที่เรามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาสังคมให้เยาวชนไทยนั้นห่างไกลการพนันแม้ว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นจะทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องการพนันอย่างอ่อนซึ่งเป็นหน้าที่ของ รัฐบาลทุกประเทศที่ต้องจัดการเรื่องการพนันอย่างอ่อนเพราะว่าทุกประเทศนั้นคนนั้นจะเข้าถึงการพนันและต้องการพนันในบางส่วนที่เป็นการพนันแบบเสี่ยงโชคสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นทำหน้าที่นี้ตามเจตนารมณ์ทางกฎหมายแต่เราต้องการรณรงค์ให้ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะเยาวชนไทยนะครับให้ทุกคนโดยเฉพาะยิ่งเยาวชนไทยนั้นห่างไกลการพนันเพื่อทำให้ชีวิตและอนาคตของทุกคนสดใสครับเพราะว่าการพนันนั้นติดการพนันหนึ่งครั้ง และเข้าถึงการพนันแล้วเป็นหนี้สินมากมาย มีโทษภัยมากกว่าไฟไหม้ เจ็ด ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นการพนันนั้นโทษรุนแรงมาก เยาวชนคนไทยครับ ห่างไกลการพนันนะครับ และรู้ว่าการพนันนั้นมีโทษ อย่าติด อย่าเล่น ห่างไกลให้มากที่สุดครับ
ค่ะ ในนามของบริษัท สามร้อยหกสิบ องศา เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ที่ได้รับมอบหมายจากมูลนิธิปัญญาวุฒิดำเนินโครงการคิดใสไทยแลนด์มาอย่างต่อเนื่อง ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ที่ท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กและก็เยาวชน ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนับสนุนและขับเคลื่อนแบบนี้มาหลายซีซั่นแล้วนะคะสำหรับซีซั่นนี้มีความพิเศษมากๆก็คือเราเข้มข้นมากขึ้นในการที่จะค้นหาน้องๆที่จะรับทุนการศึกษาจากทั้ง สี่ มหาวิทยาลัย ก็คือมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็มีการเพิ่มรางวัลด้วย ปกติแล้วรางวัลรักความเป็นไทยจะมีซีซั่นละ หนึ่ง รางวัลเท่านั้น แต่ปีนี้น้องๆเก่งกันมากๆและตั้งใจจริงๆนะคะ จึงมีการเพิ่มรางวัลรักความเป็นไทยเป็น สาม รางวัล คือชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสอง ส่วนรางวัลสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซึ่งมีทั้งหมด สาม คนก็คือที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม บอกเลยค่ะว่าเข้มข้นมากๆกับการตัดสินจากคณะกรรมการทั้งคะแนนในค่าย แล้วก็คะแนนบนเวทีด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือพลังการขับเคลื่อนของคิดใสไทยแลนด์โดยการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ในนามของมูลนิธิปัญญาวุฒิและ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดผู้ได้รับมอบหมายดำเนินโครงการนะคะ ก็ขอขอบพระคุณผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศที่ต้อนรับเราอย่างดีในการสัญจรไปทั่วทุกภาค แล้วให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนให้บุตรหลานเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ และซีซั่นเก้ารออยู่นะคะ น้องๆที่อาจจะพลาดไม่ได้รับรางวัลในปีนี้ไม่ต้องเสียใจไป เพราะทุกคนคือสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ในใจของคิดใสไทยแลนด์จริงๆ เพราะทุกคนมาด้วยใจและจะเป็นคนเก่งคนดีของสังคมไทยตลอดไป เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีพร้อมจะเติบโตเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับก็ในนามของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยยังมีความมุ่งมั่นในการส่งเสริมกิจกรรมที่ดีของสังคมนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เราใช้ คำนิยามของเราว่าช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับเราต้องการส่งเสริมสิ่งดีๆให้กับคนไทยและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องดังนั้นโครงการคิดใสไทยแลนด์ในปีถัดไปเนี่ยเราคาดว่าคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองนะครับก็มีความตั้งใจที่สนับสนุนโครงการนี้ต่อไปเราก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆนักเรียนเยาวชนคนไทยทั่วประเทศครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมคิดใสไทยแลนด์ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการสัญจรเดินทางไปยังจังหวัดและโรงเรียนของน้องๆและถ้าใครที่อาจจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าและก็สมัครครับส่ง วี ที อาร์ ส่งข้อมูลของน้องๆและกิจกรรมที่น้องๆตั้งใจจะแสดงออกให้สังคมได้เห็นและการต่อต้านการพนันนั้นอย่าลืมนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารและสมัครเข้ามาเป็นคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าร่วมกับเราครับสร้างสรรค์และจะลงสิ่งดีๆกับสังคมไทยและช่วยกันรณรงค์ให้เยาวชนคนไทยนั้นห่างไกลการพนันครับ
ซึ่งก็จะมีการจัดงานแถลงข่าวประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด คือซีซั่น เก้า ในลำดับต่อไปก็จะเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ให้คอยติดตามทุกย่างก้าวของน้องๆเยาวชนนะคะ พอเขาเข้ามารับรางวัลเป็นสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์แล้ว เขาจะได้รับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงด้วย อย่างรุ่นพี่ซีซั่น หนึ่งถึงเจ็ด ที่ผ่านมา ก็ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง The Seed คู่หูก้องโลก ที่กำลังฉายในโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex แล้วก็ เอส เอฟ อยู่ในขณะนี้ ซึ่งทาง สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัดก็ดำเนินการสร้างทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละคร ซึ่งกำลังจะมีละครจอมใจอโยธยาทางช่อง สาม ด้วยนะคะ น้องๆเยาวชนของเราก็จะไปมีส่วนร่วมเป็นนักแสดงในละคร ในภาพยนตร์ แล้วก็เป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวในรายการโทรทัศน์ทั้งหมดน้องๆจะได้รับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง เป็นนักร้อง เป็นศิลปินเดี่ยว มี เอ็ม วี เป็นของตัวเอง เป็นเกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์แบบนี้เป็นต้นค่ะ
แต่ที่สำคัญคือว่านอกจากความสามารถที่จะแสดงออกมาและโอกาสทางอาชีพเส้นทางการบันเทิงนะครับ แต่โอกาสทางด้านการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการศึกษา และพัฒนาอาชีพให้ยั่งยืนนั้น สี่สถาบันหลักณตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นมหาลัยรังสิตธุรกิจบัณฑิตนะครับ
ค่ะ
มหาลัยเกษตรศาสตร์และมหาลัยหอการค้าไทยนั้น ให้ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการที่เลือกเรียนคณะที่ต้องการ นอกจากเราจะได้มีโอกาสในการพัฒนา คุณวุฒิวิชาชีพทักษะของเราแล้วผ่านโครงการคิดใสไทยแลนด์ อนาคตทางการศึกษารออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสมัครมาซีซั่นเก้านะครับ รีบสมัครกันมาและเชื่อว่าอนาคตที่สดใสรอน้องๆแน่นอนครับ